ต้องใช้ครับ
โอเคครับ
คือสำหรับปีนี้นะเราเราพยายามโปรโมทว่าถ้าที่สนามที่ใช้ถ้วยพระราชทานนะครับ
ครับ ครับ
เราอยากจะได้แบบนี้ทั้งหมดแต่ว่าก็ยังไม่ได้แต่ว่าก็ยังแต่ก็ได้หลายๆเรื่องแล้วนะครับยกตัวอย่างนะฮะคน
ครับ ใช่ครับ
ควายที่ส่งเข้าประกวดวันนี้นะครับโอเคในนี้เมื่อยังไม่มีการรับรองการตรวจโรคไม่มีการเรื่องสารเรื่องนี้แดงเราก็บอกว่าตัวที่จะแพ้เราไปตรวจโรคนะถ้าหากเราก็ตรวจไปสารแดงถ้าว่าตรวจแล้วพบว่ามีไม่ออกนั่นคือรางวัลท่านจะไม่ได้ครับ
ครับ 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 ไม่ได้เลย
ไม่ได้
แล้วอาจจะมีกติกาเรื่องการลงโทษ
ครับ
เช่นงดไม่เข้าสนามสักสามปีซะ
ใช่
อย่างเงี้ยนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านผู้เชี่ยวชาญมาพูดเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งนะพี่น้อง ท่านจะบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ได้ เพราะวันนี้ท่านมาบรรยายด้วยตัวท่านเองเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องที่จะเลี้ยงควายประกวดต้องฟังให้ดี
ครับ
คำถามต่อไปท่านแล้วเนื้อหาที่ท่านพูดเนี่ยหาได้ที่ไหน
เอ่อเอกสารเนื้อหาที่ผมพูดนะครับมันอยู่ในเรื่องคำคู่มือการคำแนะนำการเลี้ยงควายไปหมดแล้วแต่เมื่อกี้ที่ผมแนะนำไปแล้วว่าติดต่อกับหัวหน้ากุลพัฒน์เราพิมพ์ไว้ว่าห้าร้อยเล่ม
ครับ ครับ ใช่ อันนี้ห้อยไว้ที่เว็บของกรมสัตว์แล้วเรียบร้อยหรือยัง
เอ่อ
ถ้าห้อยไว้นี่คือเป็นฉันทานุมัติว่าพี่น้องจะต้องไปโหลดแล้วมาอ่านตามกติกาท่านบอกถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าเกิดไม่ห้อยไว้แล้วบอกว่าเอกสารอยู่ที่ท่านผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
แล้วพี่น้องไม่รู้อันนี้โทษเขาไม่ได้
ครับขอบคุณครับอันนี้เดี๋ยวผมจะรับไปนะฮะเราจะประสานกับทางทางหัวหน้ากุลพัฒน์อีกทีหนึ่งว่าจะจะเว็บไซต์
ถูกต้องไหมฮะ ครับผม ครับผม ผมผมเหมือนจะดูแลนะแต่ผมเคารพแล้วท่านนะครับเชิญนะ
ดีครับดีครับดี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 
เชิญต่อครับ
ดีครับดีดีครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่สองคนจูงควาย ควายที่จะได้รางวัลนะครับนอกจากตัวควายที่มีความสวยงามแล้วคนจูงควายนี่นะครับผมใช้คำว่า showmanship เนี่ยนะครับมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าควายสวย นะคือต้องเข้าใจนี่ว่ากรรมการที่ตัดสินควายในสนามทุกท่านนะครับควายทุกตัวนะสวยทุกตัว แต่ตัวที่ได้ที่หนึ่งก็คือตัวที่มีข้อบกพร่องน้อยที่สุด นะครับตัวที่ได้ที่หนึ่งก็คือตัวที่มีข้อบกพร่องน้อยที่สุดนะครับนะเพราะฉะนั้นกรรมการจะดูแล้วควายเข้ามาทุกตัวเนี่ยสวยอยู่แล้วแต่ว่าตัวไหนที่มันมีข้อบกพร่องน้อยที่สุดทำอย่างไรนะว่า showmanship หรือคนจูงควายจะทำให้ควายของเราเนี่ยแสดงจุดเด่นออกมาลบจุดด้อยที่มันมีอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นบทบาทของสำคัญอย่างยิ่งสำหรับ showmanship นะครับ อ่าเหนื่อยแล้วพักแล้วนี่นะครับนะพักแล้วบอกทีมงานยังไม่ตัดสินผมเสียทีเลยนะครับนะยืน นะครับ อ่าผมว่าต่อไปนี้คือปัญหาที่ผ่านมาสำหรับโคแมนพิษหรือคนจูงควายนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือว่า ส่วนใหญ่จะไม่ผ่านการฝึก เรื่องการจูงควายเข้าสู่สนามการประกวดตอนนี้คงนะเราเลยประสานทางสมาคมนะครับนะกับกรมปศุสัตว์นี่กำลังจะเปิดหลักสูตรนะครับในการฝึกอบรมคนจูงควายหรือว่าโคแมนพิษนะครับอันนี้ตอนนี้ทางประจำประกอบพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะทางสมาคมจะแจ้งให้ทราบนะครับ ปัญหาที่สองก็คือว่าปัญหาของคนจูงควายที่ผ่านมาก็คือว่าแต่งตัวสุภาพไม่ค่อยสุภาพไม่เรียบร้อยไม่ใช่ไม่สุภาพแต่งตัวไม่เรียบร้อยใส่รองเท้าแตะบ้าง
ครับ
นะ โดยเฉพาะสำคัญที่สุดคือใส่รองเท้าแตะแต่ปัจจุบันนี้นะครับผมเห็นดีคือขอให้เป็นรองเท้าหุ้มส้น นะครับกลัวอะไรครับกลัวควายเหยียบตีน
ถูกต้องครับความปลอดภัยของท่านเอง
นะฮะกลัวสำคัญที่สุดเท่านั้นเองนะครับกลัวควายเหยียบตีนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นนะครับว่าหลายคนแต่งแต่งตัวเรียบร้อย
พร้อมนะครับเชิญมาตัดสินกลางเวทีครับ
ครับ ครับ รอบนี้นะครับดูการตัดสินของการประกวดควาย เพศเมียนะครับเพศเมียฟันน้ำนม ส่วนสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรขึ้นไปนะครับจากบัญชีการลงทะเบียนเนี่ยก็มีควายเข้าประกวดทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวนะครับกรรมการก็พิจารณา ความละเอียดถี่ถ้วนนะครับถึงแม้ตัวตัวน้อยเนี่ยเราก็ใช้ใช้เวลาในการพิจารณาด้วยความละเอียดรอบคอบที่สุดนะครับเพื่อให้ผลการตัดสินออกมาเนี่ยบริสุทธิ์ยุติธรรมและได้มากที่สุดนะครับ ในสนามนั้น มีควายที่เข้ารอบมาจากยี่สิบสี่ตัว เหลืออยู่เก้าตัวนะครับเก้าตัวซึ่งกรรมการได้ตัดสินแล้วนะครับผมขออนุญาตขอเสียงปรบมือให้เก้าตัวนี้เลยครับทั้งควายเจ้าของนะครับ เพราะว่าควาย ที่มีอนาคตดีมากๆเนี่ย ดูขนาด ฟันน้ำนมยังไม่ร่วงเนาะเวลาเราเราเราแยกรุ่นเนี่ยก็คือรุ่นฟันน้ำนมคือฟันน้ำนมยังยังมีอยู่ยังไม่ร่วงลงมา ผมว่าบางตัวน่าจะด้วยสายตานะครับ บางตัวเกินแปดร้อยโลลงไปแล้วนะครับผมถือว่าการพัฒนาในวงการควายของเราในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยพัฒนาได้ดีมากนะครับทั้งการมีน้ำหนักตัวเยอะตัวใหญ่นะครับขนาดฟันน้ำนมเนี่ยก็ยังใหญ่โตได้ขนาดนี้นะครับ ครับ กรรมการที่แล้วนะครับ กรรมการที่จัดครับท่านจะเห็นว่า หกตัวที่ด้านข้างนะครับกรรมการก็ พิจารณาแล้วนะครับจากหนึ่งอัตลักษณ์ก่อนเลยนะครับอัตลักษณ์ของควายไทยนะครับคงเคยได้ยินกันคุ้นหูละตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอ่องคอขาวถุงเท้าขาว นะครับเขาคันช้อนนะครับ พวกนี้ได้เกณฑ์ลักษณะที่ดีทั้งหมดแต่มีบางข้อบางประการนะครับคะแนนที่กรรมการดูส่วนใหญ่ก็คือสะโพกกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกท่านลองดูควายของท่านนะครับทั้งหกตัวส่วนใหญ่เวลาที่จะจะ ไม่เข้าเกณฑ์ในหนึ่งถึงห้าหรือหนึ่งถึงสามเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณด้านหลังเห็นไหมครับเวลากรรมการยืนก็จะมาเปรียบเทียบดูด้านหลังส่วนใหญ่กล้ามเนื้อสะโพก นะครับท่านดูเนี่ยเขา ยิ้มยอมรับเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าจะมาสู้ใหม่ นะครับก็เป็นพัฒนาเพราะว่าผมว่ายังอายุน้อยอยู่นะครับการพัฒนาของกล้ามเนื้อ นะครับยังสามารถพัฒนาได้อยู่นะครับการพัฒนาของโครงร่างอะไรก็ยังพัฒนาได้อยู่ขึ้นอยู่กับที่ท่านเรียกว่าน้ำเลี้ยง น้ำเลี้ยงก็คือการเลี้ยงดูสภาพแวดล้อมนะครับถ้าจินติกพันธุกรรมของท่านดีแล้วก็ไปพัฒนาปรับปรุงเพราะว่ามันควายยังอายุน้อยอยู่นะครับเนาะทุกตัวก็ขอเสียงปรบมือให้ทีครับท่าน เหลือสามตัวนี้ครับ หลายคนคงจะเดากรรมการได้ว่าเวลากรรมการจับเพื่อจะประกาศแล้วเนี่ย สามตัวนี้ครับคือที่หนึ่งถึงที่สามในรอบนี้ขอเสียงปรบมือนะครับ อ่ามาดูกันครับเรากรรมการเวลาครับ ผมเป็นผู้บรรยายนะผมก็จะอธิบายก็คือ นอกเหนือจากเราดูอัตลักษณ์แล้วเนาะ บางตัวเนี่ยก็ก็ไม่ชัดหรือจางก็ถือว่ายังมี ตาแต้มนะครับก็หัวตาสีขาว ดูบางตัวทุกตัวมีนะครับแก้มจ้ำอันนี้มีสองจุดเลยนะครับตัวนั้นก็มีอยู่ใต้ๆนิดๆอ่องคอขาวทีนี้กรรมการไปถามดูไปเขี่ยดูนี่มันจางเขาบอกว่ากำลังผลัดขนพอเราเขี่ยดูพอผิวหนังตรงนี้ก็ก็ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสามตัวนี้และอัตลักษณ์เนี่ยบางตัวถึงแม้ไม่ชัดเจนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีอัตลักษณ์ของควายไทยนะครับ กรรมการก็พิจารณาเวลากรรมการเดินดูดูด้านหน้าเนี่ยเขาจะดูอะไร ก็จะดูหน้าอกนะครับช่องหน้าอกที่มีกล้ามเนื้อเนี่ยนะ อกกว้าง อกกว้างไหล่ก็จะกว้างตามนะครับขายืนตรงดีไหมนะครับอ่าคราวนี้มาดูช่วงไหล่ กรรมการชอบไปพูดว่าเก็บกระดูกดีท่านเคยเห็นไหมกรรมการบอกว่าเก็บกระดูกดีนะครับเก็บกระดูกดีก็คือ จะมองไม่เห็น ปุ่มกระดูกที่มันปูดปนออกมา เก็บกระดูกดีดูช่วงไหล่ช่วงลำตัว นะครับช่วงลำตัวกรรมการบอกลึกดีอ่ะผมจะมาสาธิตนี้ลึกดีคือยังไงกรรมการบอกควายตรงนี้ลึก ลึกก็คือบริเวณแนวสันหลังเห็นไหมครับ กับบริเวณพื้นท้อง ถ้ากว้างมากก็เรียกว่าลึก นะครับถ้าแคบก็เรียกว่ามันตื้นนะครับความยาวเขาบอกยาวนี้ก็คือตั้งแต่ตูดเนี่ยจนถึงหัวไหล่ตรงไหนยาวนี่ก็ยาวแต่ครั้งนั้น ความยาวกับความลึกมันต้องสมดุลกัน สมส่วนกันควายถึงจะสวยงามควายบางตัวยาวเกินไปก็จะเกิดอะไรครับยืนหลังแอ่น พอยาวเกินไปความลึกก็น้อยพวกนี้มันก็ต้องสมดุลสมส่วนกันนะครับอ่ามาดูสามตัวนี้ครับอัตลักษณ์อะไรได้ครับเริ่มจากตัวนี้ครับมันฉี่พอดีเลย <laughs> ตัวนี้นะครับถ้า พิจารณาดูจากเอาบริเวณสะโพกจะเห็นว่ากล้ามเนื้อก็โอเคถือว่าสมบูรณ์เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แข้งขา เวลากรรมการบอกแข้งขาเขาจะดูข้อเท้าครับ ข้อเท้ายืนบนกีบไหม บางตัวควายบางตัวยืนแบบองศาของกีบมันแบะเกินไป นะครับในภาษาเขาเรียกยืนแบบตีนเป็ด ตรงนี้นะครับผู้ควายสามารถจะแต่งกีบได้ แต่งกีบแล้วเนี่ยอาจจะดีขึ้นเวลายืนอาจจะดูสง่าขึ้นยืนบนกีบได้ดีขึ้นนะครับเพราะการแต่งกีบถือว่าไม่ไม่ผิดกติกานะครับ ตัวนี้โอเคความลึกดีเห็นไหมครับ แต่จะเห็นว่ากล้ามเนื้อสะโพกนะครับกล้ามเนื้อสะโพกถ้ามองด้านข้างของผมเนี่ยมันยังไม่เต็มอ่ะ มันยังขาดไปนิดนึงเป็นจุดที่ที่ด้อยกว่าอีกสองตัวนะครับ มีความลึกลำตัว อย่างที่ผมบอกถ้าลึกมากเป็นไงครับควายจะสั้นนะครับเพราะฉะนั้นความแพ้ต่อยอัตลักษณ์ครบยืนบนกีบบนขาดีดังนั้นกรรมการก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ ให้ควายหมายเลข สิบสามได้ลำดับครับ เหลือสองตัวครับ
สิบสามนะฮะน้องวันศุกร์ครับลูกช้างอุดรจากหนองบัวลำพูเหลือสองตัวหมายเลขสาม
สองตัวครับผม
หมายเลขสามหยกมณีจากอยุธยากับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับดอกแก้วจากร้อยเอ็ด
ครับผม พอเราเอาควายมาเทียบกันเนี่ยเวลากรรมการเขาเห็นว่ามันสูสีเนาะเขาก็จะมายืนเทียบกัน เขาเรียกวัดกันปอนต่อปอนแล้วตอนนี้นะครับก็จะมาเทียบดูว่าสะโพกอันไหนมันกว้างกว่ากันนะครับขาความยาวตรงไหนดีกว่ากันนะครับ ครับครับ ความยาวนะครับพอความยาวถ้ายาวสมส่วนกับความกว้างของลำตัวในส่วนใหญ่ควายจะแผ่นหลังจะตรง ลองดูเลยนะครับควายที่มีหลังแบะหลังอ่อนลงไปส่วนใหญ่จะยาวเกินไปมันไม่ได้สัดส่วนกับ ความกว้างของลำตัวความลึกนะครับตอนนี้สองตัวนี้โอเค นะครับความยาวกับความลึกของตัวอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม หลังก็เลยดูค่อนข้างจะตรงนะครับ ต่างกันนิดเดียว ต้องให้ด้านหลังดูถ้าถ้าอยู่ด้านหลังจะเห็นชัดๆเลยว่าตัวทางขวามือของผมเนี่ย สะโพกนี่จะสู นั่นคือในรุ่นเดียวกันแล้วมีโครงร่างที่ใหญ่กว่า พอโครงร่างที่ใหญ่กว่ากล้ามเนื้อ ทั้งคู่ครับของสะโพกทั้งคู่เต็มดีนะครับ โคนหาง พอตัวนี้ไซส์เล็กโคนหางถึงแม้จะใหญ่แต่เรียกว่า จึง นะครับโคนหางจับต่ำไปนิดนึงตัวนี้โคนหางจับสูง กล้ามเนื้อบริเวณสะโพกที่บอกดูด้านข้างที่มันโค้งมนดีแล้วเนี่ยซอกขาด้านในก็จะบอกเนื้อที่ จับซอกขาด้านในเยอะมากกว่านะครับด้วยโครงร่างที่มากกว่าอัตลักษณ์พอๆกันนะครับ กรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ ตัดสินให้ ควายหมายเลข สามได้อันดับหนึ่งครับแล้ว
ของสุดมณีนะครับลูกทองเอกครับจากอยุธยาได้แชมป์และรองแชมป์นะครับดอกแก้วและลูกเก้าเจริญจากโพนทองร้อยเอ็ด อ่าเรียนเชิญท่านผู้เชี่ยวชาญสว่างครัวครับเป็นผู้มอบรางวัลรุ่นนี้ครับเรียนเชิญในเวทีครับ
ที่หนึ่งจากไสก่อนนะ พูนไปละ จากไสกล้วยจากไสก่อน อยุธยา
ค่ะ
ลูกผู้ใดก่อน
ประชาสัมพันธ์นะคะประชาสัมพันธ์ซ้ำอีกสักครั้งนะคะสำหรับเจ้าของ
มีสามรางวัลครับ
เจ้าของ
รุ่น
ควายตัวผู้นะคะ
ใช่ครับฟันน้ำนม
เอามาชั่งน้ำหนักได้เลยนะคะเจ้าหน้าที่รออยู่นะคะเจ้าหน้าที่กิตยศตาชั่ง
เกินร้อยสี่สิบ
ตัวนี้ได้ที่ไหนนี่
ประมาณสี่โมงเย็นนะคะ ให้รีบเอาเข้ามาชั่งน้ำหนักและส่วนสูงด่วนเลยนะคะสำหรับตัวผู้เนาะ
มาครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะน้องวันศุกร์ลูกช้างอุดรของเสียกิตยศแก้ววังใจจากหนองบัวลำพูครับดูนะฮะมีผ้าด้วยครับเอาผ้าลงไปก่อนแล้วให้ผ้าหลังเลยแต่ละตัวจะได้ไวครับ